ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะวันนี้กบไม่ได้ชวนเข้าครัวนะคะพอดีกบไปตลาดมานะคะมาดูกันค่ะว่ากบได้อะไรมาบ้างเยอะเลยนะคะเนี่ยคือใหญ่มากถุงใหญ่มากเลยนะคะกบไปตลาดสามตลาดนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่ากบได้อะไรมาบ้างค่ะอันนี้คือน้ำหุงข้าวสามขวดนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยนะคือกบได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆจริงนะคะอันนี้คือใบเลื่อยนะคะใบมิ้นท์นะคะสาระแหน่นะคะมะเขือค่ะมะเขือเปราะรีวิวกันเร็วๆกันเลยนะคะเพราะเยอะมากผักชีลาวค่ะอันนี้กวางตุ้งนะคะกวางตุ้งกะหล่ำหนึ่งหัวค่ะอันนี้คือดอกกะหล่ำนะคะนี่ค่ะนี่กบได้มาถุงใหญ่มากลูกพลับนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เป็นหน้าเทศกาลลูกพลับนะคะคือกบซื้อมาครั้งแรกนะคะเหรียญเก้าเก้าครั้งที่สองเหรียญแปดสิบแต่ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆได้ในราคาเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะต่อต่อต่อกิโลนะคะคือตอนที่กบซื้อตอนก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะมานะคะก็เลยราคาก็เลยแพงนะคะอันนี้พริกไทยเม็ดค่ะพริกไทยเม็ดก็แพงนะกบซื้อมาจากประเทศไทยบ้านเราหมดไม่หมดแล้วอ่ะผมก็เลยต้องซื้อเพิ่มอันนี้คือพริกไทยป่นนะคะน้ำมะขามค่ะอันนี้คือ กบเรียกไม่ถูกแล้วกบลืมอ่ะที่กินกับชูชิอะค่ะเพื่อนๆวาซาบิหืมอันนี้ก็คือน้ำซอสนะคะที่จะมากินกับวาซาบิเนาะคือเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆได้ถั่วนะคะก็ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆถั่วญี่ปุ่นน่ะได้มาสองสามนี่อร่อยมากๆเลยนะคะที่กบบอกเพื่อนๆไปซื้อมาลองกินนะเหมือนในร้านญี่ปุ่นเลยอ่ะเพื่อนๆเหมือนมาก นี่กบได้นี่มา ปูนะคะ ปูอัดนะคะเพื่อนๆ สามีอยากกินนะสุดปกติกบ ซื้อปูอัด ปูอัดอ่าปูอัด ปูอัดธรรมดานะคะ เพื่อนๆที่ที่ปูอัดธรรมดาน่ะ กบซื้อให้เขากิน ทีนี้ ไปกบไปเจอนี้กบบอกว่าเออเนี่ย เราเคยกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ ตามโอตามโออิชิหรือตามอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมาลองกินนะคะเพื่อนๆ แต่ต้องอร่อยแน่นอนนะคะ กบก็จะกินกับวาซาบิเนี่ยแหละเพื่อนๆ พูดแล้วก็หิวอ่ะ หิวเลยอ่ะ พูดแล้วก็หิวนะ ได้ไส้มาสอง สองกระปุกนะคะ ไส้อ่อน นี่กบได้ไส้มาสองกระปุกนะคะเพื่อนๆ ได้หมูบดมาหนึ่งพาวนะคะ ได้ตับมาหนึ่งแพ็ค ซอสหอยนางรมนะคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ กบไปตลาดรอบนี้ ปกติกบจะชอบอาหารเนี่ย เดี๋ยวนี้คือนานๆครั้งนะคะ พอไปนานๆครั้งก็จะซื้อเยอะนะคะเพื่อนๆ นมขาดไม่ได้นะคะ อันนี้ที่วอลมาร์ทนะคะ ก็คืออันนี้คือร้านจีนนะคะ ร้านแรกนะคะ ที่กบไปนี่คือร้านจีนนะ อันนี้คือร้านที่สองนะคะ อันนี้คือนมนะคะวอลมาร์ทนะ แล้วก็กาวิคอนนะคะ สามีกบเป็นร้อนในนะ ต้องต้องต้องกินยา อันนี้ก็คือยานอนหลับของกบ ยาสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่มีอายุมากๆนะคะ ที่กบจะต้องกินนะ หมวกคลุมผมอาบน้ำนะคะ กบใช้แบบนี้มันสะดวกดี เวลามันเสียก็ทิ้งไปเลยนะคะ แบบคล้ายๆกับ ตามที่โรงแรมใช้นะคะเพื่อนๆ โอเค อันนี้หมดไป อันนี้ร้านที่สอง อันนี้ร้านที่สามนะคะ ร้านที่สามกบได้ กุ้งนะคะ กุ้งแช่แข็งนะคะ มาหนึ่งถุงนะคะ รอบนี้กบไม่ได้โปรโมชั่นน่ะ กบซื้อในราคาสิบสี่เหรียญนะคะ ราคาเต็มนะคะ ราคาเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ แต่ก่อนหน้านี้กบซื้อในราคาสิบสองเหรียญนะ แต่วันนี้กบได้ในราคาสิบสี่เหรียญนะคะ แพงขึ้นมาสองเหรียญ แล้วก็ได้เนื้อบดมาหนึ่งแพ็คนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่กบได้นะคะ วันนี้นะคะ เนี่ย เป็นไงคะ วันนี้กบจ่ายไปทั้งหมดร้อยยี่สิบเหรียญนะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแพงไหมอ่ะ กบก็ร้อยยี่สิบเหรียญนะคะ เพื่อนๆที่กบจ่ายไปวันนี้นะ โอเคค่ะ แต่กบอยากกินอันนี้มากเลย ไม่ อยากกินอันนี้มากเลย มันน่ากินมากเลยนะคะ เพื่อนๆ มันน่ากินจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆกบไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปกับปูนะคะ ปูอัด <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย กบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ